สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ติ๋มพา ลูกค้านะคะ มาดูที่ดินแล้วก็ติ๋มขออนุญาตอัปเดตที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ติ๋ม อากาศเป็นใจมากๆนะคะ แดดไม่ร้อนค่ะ ลมพัดเย็นสบายมากๆนะคะ มาเลย ติ๋มจะพามาดูแปลงด้านนี้ค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ท้ายแปลงนะคะ เป็นแปลงเบอร์ห้าค่ะ บรรยากาศตอนนี้ เห็นนกนะคะ จะมีนก บรรยากาศด้านนี้จะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนาค่ะ สวยงามมากๆนะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นแปลงเบอร์ห้า มีเนื้อที่ แปดสิบแปด ตารางวาค่ะ แล้วก็วิวเขาค่ะ วิวเขาสวยงามมากๆนะคะ มองด้านนี้นะคะ ที่ดินฝั่งด้านแปลงที่ห้านะคะ ถึงแปลงที่เก้า จะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ มองเห็นวิวเขาสวยๆ สวยมากๆค่ะ อยากจะให้กล้องแพนเข้าไปดูเลยค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศที่นี่บ้านสวนวิวเขาบ้านใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นค่ะ คือผ่อนได้ถึง สอง ปีไม่มีดอกเบี้ยนะคะ วางดาวเพียง หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนได้ถึง สอง ปีนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ คือเราถมดินให้ฟรีด้วย ถนนเข้าโครงการกว้างถึง แปด เมตรนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ ชุมชนนะคะ หมู่บ้านใหญ่ๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเข้ามากว้างถึง แปด เมตรด้วยนะคะ ห่างจากตัวอำเภอ ตัวจังหวัดนครนายก ห้า กิโลเองค่ะ ใกล้มากๆนะคะ ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปรใกล้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนสี่เลนอีกนะคะ ทางจะไปกบินบุรีนะคะ ปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็ออกถนนสุวรรณสอนได้นะคะ ออกถนนสุพรรณิกาได้อีกนะคะ ที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ แปลงนี้นะคะ ติ๋มอยากจะนำเสนอเรื่องของวิวเขาค่ะ สนใจนะคะ พิเศษมากๆค่ะ นัดนะคะ โทรหาติ๋มด่วนเลย ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ติ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ